โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเปิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพอกับน้องแหลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพบพอกับน้องแหลมื้อนี้ก็อยู่เฮือนแล้วก็ ทางสางเพิ่นก็มาโบกเฮือนคือเก่ามื้อนี้พี่น้องโดย พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ทางสร้างเพิ่นก็มาคนเดียวเพราะว่าอีกผู้หนึ่งเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องโดยก็ อ่ะสบายดีน้องดี โดย อันนั้นก้อนบล็อกที่เพิ่นค้นออกมานะพี่น้องโดย กาทางน้องแหลสิไปค้น ไว้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องโดย แบบมันอยู่ในห้องแล้วมันเกะกะเพิ่นนั่นแหละโดยกับเพิ่นก็เลยเอาออกมาทางนอกก่อน
อืมตักปูนให้
สบายดีล่ะ
ไปกับให้กำลังใจแล้วเดี๋ยวมาผู้เดียว
สบายดีฮัม หนาน้องลินคือเป็นแปลกๆเนาะมื้อนี้คือขาวๆ
มีมีครูพา มาคนเดียว มีผู้ช่วยเพิ่นละมาตั้งให้
บ่มีคนซอยมื้อนี้
เด้กู
ครูตัวนี้บ่
เออ
จะเอาเป็นครูบ่
นี่แหละเราตามโทษเลยอยู่นี่
คือมือ
สบายดีแม่
สบายดี กำลังเห็น
อ่าพี่น้อง สบายดีเด้อทางน่ะ
สบายดี
คนจ่วยได้นี่ สร้างคนที่สอง หับเมาได้หับเมาได้
กลางนี้กินข้าวมาแล้ววะ
เออให้กิน
ยังไม่กินข้าวเช้าดิ
อืม
โอ้ยว้าวไป ตัวตัว เอาเบิ่งหน้าเจ้า บ่กินข้าวเช้าเห็นเรียกบ่ได้
กินกาแฟเลย
อืม เห็ดไวนั่นจะเห็นเนาะ ไวไวค่ะไว
เลเราเฮ็ดงามได้
เนาะ งาม ยืนตั้งอันปูนในเพิ่นเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวมีแต่แม่เพิ่นคอยซอยกอยปูน
นี่ก็คือแบบ
<laughs> ตัก
แล้วแล้วพี่น้อง
ตักปูนให้
แล้วว่านี่แล้วประมาณแรงๆแหละบริมา แบบงามแฮงเลย
ซอยกันไว้ๆเขาจะแล้วไว้นะ ซอยกันไว้ๆเขาจะแล้วไว้ ก็มาถึงแล้ว
มันจะก็เลยเพราะว่ามันนี้แต่ว่าเรา ยัง
แล้วก็อันนั้น
ยังแบบเลยพี่น้อง
เป็นเหลือ
ยังกลางนี่ แล้วสอง
โอ้
แล้วอันใด
ตามเรื่องเวียกพี่น้องบัดนี้
ไม่แม่บ้านไม่ได้ลายอะไรเนาะ
เอ้าโอวันอาทิตย์แล้วก็บ่อยู่ที่มาบ้านนี่ต้องไปโอกันเนาะ
เฮ้ย สองล้านปลายผู้ใด
ทางมาผู้เดียวพี่น้องคนหนึ่งบ่มีรถมาวะ
นี่บ่มีค่าน้ำมัน
อ๋อบ่มีแต่ขาน้ำมันเนาะแต่ว่ารถบ่มีเนาะ
บ่มีรถมาบ่มีค่าน้ำมัน
รถน้ำมียืมีน้ำมัน
แล้วคือบ่เติมน้ำมันให้ล่ะ
รถมันมี
บ่ได้มา
หมายมันก็ว่าได้ได้มันมาก มันบ่มีค่าน้ำมัน
แล้วเราก็บ่ฮู้จักโทรบอกกำลังเลย
อ๋อโดย เพิ่นก็เลยมาเห็นผู้เดียวพี่น้องคอยเป็นคอยไปเนาะ
เด้
ผู้คนบ่เฮ็ด
ยัง
เลยพี่น้องเออ
มากินแน่เบิดแล้ว
ปานนั้นว่าปานนั้นว่าคือขาวแถมมันกินแน่อีกเลย
มึงใช่น้ำก็ บ่
ว่านี่เนาะ
ฮะ
อันนี้แล้วมันจะบอก
ใช่แล้วไปน้ำก้อนกระติ้ง
ฮะ
ให้น้องลิ้นใส่เลยเด้
แล้วเบิดแหละจุดนั้นแล้วเบิดแหละเรียบร้อยแล้วทาสีได้
อ๋องามแล้ว สวยงาม
อืม จุดนั้นก็แล้วแล้วทั้งห้องทั้งแล้ว
เอาสีเอาสี
เกี่ยงแจ่มเลยพี่น้อง
สำเร็จ
เรียกผักเนาะ
อืม
มันเบิดแล้วแม่ เบิดละ ยังใส่น้ำก้อน
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิไปอัน กองก่อนบล็อกอยู่นอกก่อนบัดนี้ มันอันนั้น มันกองสาทราย <laughs> ผู้ บรรยากาศกระแดดคือเก่ามื้อนี้ โอ้ยเนาะ แดดทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง
ที่ค่ะที่ค่ะ
ขัดตันตากเครื่องก็แห้ง
ตั้งปะ
ข้างนอก
เดี๋ยวเวียเดี๋ยวเนาะ ขาเพิ่นแล้วเพื่อนเพิ่นแล้ว
งานเพิ่นมันก็สิพ่อคนตอนจ้า
ฮะ
แล้วมันก็คุณพ่อแล้วเนาะเพิ่นไปเอาไปตลอดกับเปิดโรงงานแบบเปิดอีหยังใหม่นี่แห้งแห้งหักตลอดเลย
อืม
แต่ว่าโรงงานเปิดใหม่
ก็เปิดปีปลายเด้
อืม
เด้ สิมาเก็บบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
ไม่เอาทำคนลง
เล็กหน่อยร้ายเขาเขาฝากโรงเรียนเลย
เอาจะว่าเขาว่าจะ
เขาเอาเติมนี่
มันเป็นลูกเรามันเป็นหนังสือ
เอามันเกี่ยวกันยังเนาะเป็นสกูยังมีสื่อบริเวณนั้น
มันง่ายนิดหน่อยเนี่ย
มันเป็นหนังสือค่ะ
เพิ่นเก็บลงมาอยู่ในห้องนี่แหละห้องที่ว่าเพิ่นโบกนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
อ่านบ่เป็น
ทางน้องแดก็เลยมาจัดไว้เป็นระเบียบ
เราไปข่าวเฮียนเนาะเขาเขาเขากับบริษัท แต่ก็อ่านออกอยู่
เอ้า
เนี่ยเราเป็นบ้าน
เรียกเขาส่งมาแล้วเป็นไล่ๆอยู่เนี่ย
อืม
เขาส่งโทรศัพท์ เฮ็ดหยังอยู่ เขาก็มีโทรศัพท์เขาอ่านเขาก็ไปเฮ็ด
แม่แม่บ้านจับถ้วยจับผ้าผู้คนผู้จ้างผู้ปีเลยนะ
เออเป็นแม่บ้านก็เฮ็ดทุกอย่างนั่นแหละ แต่มันก็ บ่ได้หนัก
อันนี้ก็สิเก็บไปจูด
ไปใช่มึงยอมได้กู ยุคไทยขึ้นมา ไปคุณ
เอาไปอีกตอนนู้น
นี่ก็ถ้าเมียนบ่ดีก็เหยียบพี่น้อง เด็กน้อยแห่งหลายหลิ้นแถวนี้
ตอนเขาจะรอดได้นะ
สอง
เอาหล่อเดียวหรือสอง
สอง
ได้ทำได้เลย สองก็ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ ได้มีได้ บอกเถอะ แบบนี้แค่ เป็นบ่ได้ห้องเลย ใช่อันนี้แบบเพิ่นซื้อมาอยู่ในแถวเรือนน้องเพิ่นหลังโบ แม่งจะเบื่อนี่แม่ละ มันกินหนักเลย มันจะตายกินหนัก
ปล่อยใส่บัตร อันนี้ก่อน โอ้
โลขึ้นบ่มีบ่
ทับ ต้นมะถั่วแล้วมัน
มาหน่อยก็นอนเลย
เจ็บก็
นอนหมองก็ป่าเลยเนาะ
อันนี้เอาไว้ทมในนี่เลยจ้ะพี่น้อง
ว่านี่นี่นะคุณมันจะละละ
บัดเลยสิเอาอัน เสียมมาอันเสาะเสาะลง บนขึ้นกับมึนหมื่น <laughs> พิษ โอ้ยเนาะ พลาดมันเป็นพญาติเลยว่าพิษ <laughs> เอ้าหัวเนี่ยก็หัว
จะมันก็พลาดวาน เป็นบุคคลโอนเนาะ
ไม่อยากเขาโต
พลาด
ถ้าข่อยหัวเหีย
เป็นบุคคลโอนโย่
แต่มาไม่อยู่ไม่เคยนี่ คนพลาดสิเฮ้ย
โย่แหละ โย่ขึ้นมาได้นะ
พลาดแล้ว
ทางขึ้นกันเนาะ
ไม่ใช่นิดหน่อยชามโตนะ
ผ้าเช็ดผ้า
เห็นบ่ผ้าสักค่ะสางสามผ้าเลย
พากูอิงอยู่แถวนั้นนะนิดหน่อยเอาไปบ่ ได้
ทางในกันพี่น้องเลย
หืม
มาชุกขึ้น
อ่าปาดปูน
เอาสิสุกขึ้นได้บ่อ่ะ
เบื้องนั้นก็ตาบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เจ้าขึ้นมาดึงอยู่เทิงเด้อจ้าเด้อ
แล้ววานนี้เนาะ แล้ววานนี้พี่น้องตอนแรงๆอะไรเนาะ สวยงามแฮง แบบเอียงค่ะอันนี้ เอียงมีเอียงหน่อยหนึ่ง มันก็เฮ็ดกันไปเนาะ มาผู้เดียวมื้อนี้
หามาสิ
เฮ็ดไปทีละน้อยเลยทำ
ไปทำ
ไปก็อาจจะแล้วเนาะ
เฮ็ดได้
โอ้ฟองมาจูดกูแล้ว
ไปไปไป นอนมาไป
มักนอนหมองยากมากเลย
แม่จะใส่ร้ายใช่ไหม
โอ้ย มาใส่หัวหน้า นอนยัง มาตี
ฮะ
นอนยัง
แล้วคิดว่าอยากว่ามาให้มาออกไปนอนนอกวะ มาหน่อยถึงจะหมักนอนหมองยากๆให้เลย
ขึ้นมา
ชวนนี่ก็เอาไปตามเหมาะ
ได้บ่ต้องอยู่ด้วยเฮ้ย
กระตุ้นไปใช้
อยู่แห้งๆเลย ดันขึ้นเลย เอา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 
เอามากินนะ ยังกินน้ำกินนี่นะ
ปึ๊บปึ๊บ
ปึ๊บวะ
ปึ๊บ
มาแปะไว้
ลายลายกว่าของห้างอีกแล้วเนาะตากยิง
เป็นไงแหละ
หัวเด้
มามา
อย่าบอกด้วยสมาชิกหน่อยนี่
เฮ้ย
อย่าบอกไม่ชอบ โอ้ยชอบไปมาชอยเลยมึง
มาหน่อยกับหมักนอนหมองยากๆแท้ๆ
ไม่เป็นยังเราตามมันนี่เลย
พอแล้วติ นักเนาะ ไอ้แต่บริษัทหินเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กับบอกไม่ได้แล้ว คุณเทพเพราะมันเหลือแต่นี้ คุณบอก
ไปนอนด้วยนอนที่รอนเนี่ย มันยังบ่ไปอันนั้น ตักน้ำบ่บัดนี้
ร้อนแบบว่า หาสองมันก็พ่อเห็นเต็ม หนึ่งสอบสองสอบ สั่งครบนะ เหตุผลมัน ต้องมาหาของนอกไง อืม ต้องแง่คืนออกนอกน้ำ เลยนะ
ไปใช่
กำลังผสมปูนกับ ทรายเข้ากัน
คนโคลนเข้ากัน แต่กินน้ำออกมาหากินน้ำก่อนบัดนี้ โอ้ตะ
เหี่ยวพยะ
ทางแม่เพิ่นตักน้ำบัดนี้พี่น้อง
กินน้ำแม่อยากกินน้ำให้ อยากกินน้ำ
อืม โอ้ย ก็ได้แล้ว มื้อนี้แค่แน่เนาะเป็นเย็นๆแน่เนาะแม่เนาะ ตะกี้นะฮ้อนเอาอู้ แต่ละมื้อนะบ่แม่นตะกี้ มาเบิ่งทางนอกก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย ว้าตัว แดดขนาดออกมาแล้วกะ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ทางน้องเหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนโดยกับพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย โดยทางน้องแหลก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยน้องแหลเข้ามาเด้อทุกๆท่านเลย ที่ซอยน้องแหลเข้ามาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อแล้วก็เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยโดย ก็ขอให้ลำลำรวยๆเฮงๆอยู่ดีมีแฮงกันเบิดสู่สุคนเด้อ โดยสาธุโดย โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหลก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนโดย ก็ขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบ ที่บ่ความโฆษณาเด้อ มื้อนี้ทางน้องแหลก็ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี